เมื่อคืนนี้ขณะที่เดินจงกรมอยู่ได้ยินเสียงดนตรีตลอด อย่างนี้เรียกว่าไม่มีสมาธิใช่หรือไม่ ถ้าใช่ควรแก้ไขยังไงคือมันคนละประเด็นกัน คือเรื่องดนตรีก็ส่วนหนึ่งเรื่องสมาธิก็อีกส่วนหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเราคือได้ยินเสียง ดนตรี แล้วก็เราสนใจในเสียงดนตรีมากกว่าที่เราสนใจในเรื่อง การกำหนดการเดินหรือกำหนดความรู้สึกในร่างกายหรือกำหนดความรู้สึกในจิตใจ อย่างนี้มันก็ มันก็ ที่ว่าไม่มีสมาธิ แต่ว่าที่มีเสียงข้างนอก ก็ ใครๆได้ยินนะ ผมคิดว่าไม่มีใครสักคนไม่ได้ยิน มันเป็นเรื่องที่ อย่างอาตมาเองนะ มาเมืองไทยปีละครั้ง มันก็ได้ปีละครั้งนะ คือมัน ได้ยินเสียงดนตรีได้ยินเสียงเพราะว่าในเมืองไทย เครื่องขยายเสียงมีประสิทธิภาพดีมากนะ มันได้ ไปไหนก็ได้ยิน เป็น อะไร เป็นส่วนที่เราคือเนี่ยว่ามันก็ได้ยินอยู่แต่มันก็เป็นเราก็ต้องมากำหนดในจิตใจ เอาละ เรามีความรู้สึกรำคาญไหม เรามีความรู้สึก เรามีความรู้สึกอื่นๆไหมที่แทนที่จะกำหนดเสียงเรามีความรู้สึกอื่นๆที่เราสามารถกำหนดได้ไหมเช่น เพราะว่าเสียงก็อย่างหนึ่งความรู้สึก ที่เท้าก็อีกอย่างหนึ่ง เราก็กำหนดที่เท้าเลย เราแทนที่จะไปสนใจกับเสียงเราก็กำหนดที่เท้าโดยความรู้สึกในร่างกายที่ เคลื่อนไหว แล้วก็ความรู้สึกลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนี้คือเรามีเรื่องอื่นๆที่เราสามารถกำหนดได้แทนที่จะ เสียงเป็นสิ่งที่มารบกวนเราไปอย่างที่หลวงพ่อชา ท่านหลวงพ่อชาท่านใช้สำนวน คือเสียงไม่ได้รบกวนเราเราไปรบกวนเสียง มันก็เป็นเรื่องน่าคิดนะเพราะว่าเสียงเขามันก็มีหน้าที่ของเสียง เราไม่แต่ เราไม่มีหน้าที่ที่จะไป รำคาญกับมันหรือไปเพลิดเพลินกับมัน เรามีหน้าที่ ที่จะกำหนด ลมหายใจเข้าลมหายใจออกมีหน้าที่ที่จะกำหนด การเดินขวาเดินซ้ายนี่เป็นคนละหน้าที่ครับ อยากขอพรพระ Ajahn ในปีใหม่ที่จะถึง ถ้าจริงที่พวกเราได้มาทำกรรมฐาน ในนี่แหละ วันที่24 25 26ได้มา ได้ปฏิบัติธรรมได้ ฟังธรรมะได้ Bhavana ได้ทำ ศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นก็เป็นการให้พรกับตัวเอง เพราะว่า พรนะก็สิ่งที่ดีนะคือ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรานะคือการ ตั้งอยู่ในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็การที่ได้ เอาใจใส่ ในหนทางที่พระพุทธเจ้าวางไว้ให้เรา เลย อันนี้ถ้าจริงที่ได้ จัดอย่างนี้ แล้วก็พวกเราได้สมัครมาไม่มีใครเกณฑ์มาถูก ได้มาด้วยตัวก็เป็นการให้พรกับตัวเองกัน น่าอนุโมทนา ศิษย์ ขอกราบเรียนว่าบทแผ่เมตตาสัพพปฏิฐานกถา และอุทิศนาธิฐาน กถามีความแตกต่างกันอย่างไร และสมควรจะสวด บทไหน ในตอนเช้าและตอนเย็น ในความเห็นของศิษย์เห็นว่า บทอุทิศนา ครอบคลุม ผู้รักมากกว่า เลยนำมาสวดทั้งตอนเช้าและตอนเย็น คือที่ เขามันก็แตกต่าง รู้สึกว่าอุทิศนาธิกถา อุทิศนาธิฐานกถา มันเก่าแก่กว่า เพราะว่าเขาใช้ในศรีลังกาด้วย รู้สึกว่าเป็นบทที่ ใช้มามันตั้งนานนะไม่รู้กี่ชั่วคนกี่ศตวรรษนะ แต่สัพพปาฏิฐานกถาก็เป็นรัชกาลที่สี่เป็นผู้เขียนผู้แต่ง แต่ก็เป็นการ อุทิศส่วนบุญกุศล ที่ คือที่ใช้มันก็ คือไม่มีอะไรดีก็แล้วก็กันนะมันก็มันแตกต่างกัน เราก็ที่เขาตอนเช้าสวด อันหนึ่งตอนเย็นสวดก็เป็นสมมติเอาเฉยๆเลย มันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคน เป็น เรียกว่าได้สมมติกันขึ้นมา แต่ว่าเป็น ที่สำคัญ คือ ในจิตใจของเรา เราได้น้อมระลึกถึงสิ่งที่ดีงามและอยากให้ความดีงามนั้นเป็นประโยชน์กับผู้อื่น สัตว์อื่นชีวิตอื่นแล้วก็ยิ่งกว้างขวางออกไปให้ได้ก็ด้วยนี้แหละครับ บทไหนที่ช่วยสำเร็จประโยชน์อันนั้นนะก็ใช้ได้ทั้งนั้น ในชีวิตนิยมเคยทำข้อผิดพลาดถึงแม้ เวลาผ่านมานานนับ10 ปี ก็ยังไม่สามารถให้อภัยทานตนเองได้ กราบขอความเมตตาจากพระอาจารย์ช่วยแนะนำอุบายได้ๆเพื่อป้องกันไม่ให้จิตดวงสุดท้ายของโยมติดอยู่ในภวังค์ของข้อผิดพลาดนั้นซึ่ง จึงทำให้ต้องไปเกิด ในภพภูมิของสัตว์นรก ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดมากเพราะว่า ทุกคนก็ต้องทำความผิดพลาด ในชีวิตนะไม่มีใคร ทำได้ดีเกิดมาจิตบริสุทธิ์คือแค่เกิดมาจิตบริสุทธิ์ก็ไม่ได้ อยู่เป็นมนุษย์นะมันไปที่อื่นซะแล้วนะใน การที่ ยอมรับ รู้ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ คือมีอุบาย อย่างหนึ่งนะคือ การแผ่เมตตา ตัวนี้เรามีความสำคัญมากนะ การใช้ เมตตา Bhavana เพราะว่าจิตที่ ไพศาล อิ่มเอิบด้วยเมตตา ไม่สามารถที่จะ มันไม่ปล่อยให้เครื่องเศร้าหมองเข้ามา อันนี้มันเป็นสิ่งที่ เราฝึกในเวลา มีชีวิตอยู่แล้วก็ เราฝึก อย่างการตั้งเมตตากรุณาไว้ในจิตใจของเรา เป็น คือเราทำให้เป็นอัปปมัญญจิตคือจิตที่ไม่มีประมาณไม่มีขอบเขต เมื่อไม่มีขอบเขตไม่มีอะไร มากวน ตัวนี้มันเป็นจิตที่ มีกำลังมากและกำลังของความดี อีกอย่างหนึ่งเราก็ เราระลึกถึง คุณงามความดีที่เราทำ แล้วก็การอุทิศส่วนบุญกุศล อันนี้เป็นส่วนที่เรายก สิ่งที่ดีขึ้นมาที่เราทำ แล้วก็อุทิศส่วนบุญกุศล เป็นส่วนที่เรารู้ว่าไอ้ความดีนี้แหละมันมีประโยชน์และอยากให้ผู้อื่นได้คือจิตมันจะผ่องใส มันก็เป็นการให้กำลังของจิต อีกอย่างหนึ่ง ทำเป็นกิจวัตรประจำ คือเราคิดในลักษณะ คืออย่างหนึ่งก็ ระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราก็ ในลักษณะต่างๆในอย่างใน เราก็ได้ยิ่งโดยเฉพาะในลักษณะที่เราเป็นผู้มีโชคมีลาภจริงๆได้พบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราก็การ น้อมระลึกถึงครูบาอาจารย์ เราก็ได้ ก็คือเราได้แสดงความนอบน้อม ต่อผู้ที่เป็นอาจารย์ผู้ที่เป็นผู้นำของเราแล้วก็ การ ให้ความเคารพ ต่อ ผู้มีคุณธรรมในชีวิตของเรายิ่งโดยเฉพาะพ่อแม่ อันนี้ การน้อมระลึกถึง แล้วก็ ตั้ง การสำนึก ต่อ คือเจตนา การตั้งเจตนาเพื่อ คือตั้งเจตนาชัดเจนเพื่อได้ เป็นผู้ มั่นคงใน ศาสนามั่นคงในการปฏิบัติ ก็เป็น เราก็ตั้งเจตนาให้ชัดเจน แล้วก็ ระลึกถึง สิ่งที่เป็นอกุศล ที่เราได้ทำแต่ไม่ใช่ว่าเราไปลื้อฟื้นอดีตมา เราก็ คือเราทำ เช่นเราทำเช้าทำเย็นถ้าเรานั่งสมาธิเราทำการ Bhavana ทั้งเช้าทั้งเย็น คือถ้าหากว่าคือจากครั้งที่แล้วที่เรานั่ง เราจึงได้ระลึกถึงตั้งแต่เช่นเมื่อคืนที่เราได้ ทำการ Bhavana เราได้ทำอกุศลอะไรไว้ เราก็น้อมระลึกถึง เพื่อ มีความตั้งใจแก้ไขและยอมรับในความไม่ดีที่เราทำ แล้วก็ เราน้อมระลึกถึงสิ่งที่ดีงามที่เราทำในเวลานั้น อย่าว่าเราไม่ใช่ว่าเราลื้อฟื้นหาของจากอดีตทั้งหมดนะเราให้อยู่ในเวลาที่เพิ่งผ่านไป ตั้งแต่เช่นถ้าหากว่าเรานั่งสมาธิเมื่อคืนเรากำลังทำตอนเช้า หรือเรา กำลัง นั่งสมาธิในกลาง คืนเราได้ตั้งแต่ตอนเช้ามา เราได้ทำอะไรที่ว่าเราได้ทำอะไรที่ไม่ดีไว้ เราได้ทำอะไรดี ที่เราได้ทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลดีงามหรือเราได้สามารถยับยั้งตัวเองได้ไม่พลาดในศีลคือเป็นการห้าความภาคภูมิใจ แล้วก็ การที่ เมื่อทบทวน เราลงท้ายในการ ตั้ง การอธิษฐานไว้คือการเหมือนกับการขอให้ได้ เข้าใกล้ พระศาสนาตลอดขอให้เข้าใกล้ครูบาอาจารย์ตลอดนะขอให้ได้เข้าใกล้ สิ่งที่ เกื้อหนุน เราในธรรมะของพระพุทธเจ้า เพื่อได้ถึง อย่างว่าเป้าหมายจุดหมายปลายทางของการปฏิบัติคือเป็นการตั้งอธิษฐาน คือเรื่องนี้คือเราทำเป็นกิจวัตรประจำ เวลาเรานั่งสมาธิใช้เวลา5 นาที10 นาที15 นาทีแล้วแต่ แต่ละวันก็จะอาจจะไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะต้องทำให้เหมือนกันทุกวันแต่เราทำให้จิตน้อมระลึกถึงอย่างนี้ พูดตามความเป็นจริง เป็นอุบายเป็นเวทีที่ ครูบาอาจารย์รุ่นหลังใช้กันมาตั้งแต่หลังจากสมัยพุทธกาลไม่นานนะมันก็อยู่ในหนังสือเก่าๆแก่ๆแล้วก็ เป็น วิธีที่ ไม่ค่อยได้ใช้กันในสมัยนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการเตรียมจิตใจ และยิ่งโดยเฉพาะถ้ามีอะไรที่ค้างไว้ในจิตเนี่ยว่าเราเคย ทำสิ่งที่ไม่ดี ในอดีตเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเคยทำแต่ว่า เราก็ให้ความสำคัญกับ ปัจจุบันเราก็อาตมารับรองถ้าหากว่าเราเป็นคน สนใจในการปฏิบัติ คือเราทำทุกวัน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 นะ เราก็จะเริ่ม รู้สึกตัวว่า ที่เราหวงกังวลในความไม่ดี มันก็ไม่เท่ากับสิ่งที่ดีที่เราทำและสิ่งที่ดีที่เราตั้งใจ มันเป็นการให้กำลังใจกับจิต ที่ดีมากครับเพราะว่าโดย สัญญาหรือความจำหรือสำคัญมั่นหมายเรามักจะมองตัวเองในแง่ลบ หรือได้ติดค้างอยู่กับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เคยทำไว้หรือ อาจจะหลายๆอย่างแต่มันก็เป็นอดีตมานะเราก็ได้เปลี่ยนแล้วเราก็มีความตั้งใจใหม่แล้วตั้งใจใหม่แล้ว แต่บางที่มันจิตมันไม่ยอมรับมันชอบไปหาของเก่า เราก็ไม่ได้ ให้ความสำคัญกับ ฐานะที่เป็นจริงๆในปัจจุบันเลยนี่เป็นการทบทวน ที่ช่วยให้มีความชัดเจนในจิตใจครับเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากนะ เมื่อมีเวทนาเกิดขึ้นและเรารู้ว่ามีเวทนา แต่ไม่มีสังขารการปรุงแต่งเกิดขึ้นตามมา อย่างนี้ถือว่าไม่มีกิเลสเกิดขึ้นใช่หรือไม่ กิเลสจะเกิดขึ้น ได้เมื่อมีสังขารใช่หรือไม่ มันไม่ตายตัว มันไม่ได้เป็นปัญหา คือ เพราะว่าบางทีเราก็มี ความ ปรุงแต่งบางที่ไม่จำเป็นต้องมีความปรุงแต่งมันก็มีคือกิเลสมันก็ออกมาเพราะว่ากิเลสเราก็ไม่ใช่ว่าเพียงแต่กระซับกระส่ายเพราะบางที่มันเป็นทิฏฐิ ที่เป็นพื้นของจิตเนี่ยอันนี้มันเป็นส่วนที่ กิเลสสามารถที่จะแสดงออกในลักษณะนั้นชื่อตัวอวิชชาหรือโมหะ หรือ วิภวตัณหา วิภวตัณหาก็อาจจะไม่ปรุงอาจจะไม่ปรุงก็ได้แต่มันก็เป็นทัศนะการมอง เลยนี่เป็น มันค่อนข้างละเอียดนะซึ่งเราก็ต้องจำเป็นต้องดูแต่ว่าการ คือไม่ปล่อยจิตให้ปรุงแต่งแล้วก็ดีแล้วเพราะว่าเราจะได้สังเกตอย่างใกล้ชิดว่าเรามีอะไรกำลังเกิดขึ้นเรามีการลำเอียงยังไง การเอ็นเอียงของจิตเป็นยังไง แล้วพื้น ทิฏฐิและทัศนะเป็นยังไงคือเราก็ต้องคอยสังเกต แต่นี่มันเป็นการฝึกหัดที่ ถ้าเราถอยออกจากการปรุงแต่งได้ มันก็ดีเพราะว่าเราจะเริ่มสังเกตพื้นของจิตให้ชัดเจนมากขึ้นนะ นี่ สุดท้าย เราจะมีวิธีกำจัดความขี้เกียจเช่นขี้เกียจทำงาน ขี้เกียจปฏิบัติธรรม ได้ยังไงบ้าง มันก็ต้องปลุกเร้า ความ บางที่ความละอายอันนี้มันเป็นเพราะมันอายเจ้าของนะไม่ทำไมมันชักขี้เกียจอย่างนี้อาตมา เคยโดนลูกประชา ว่า เราเป็นคนขี้เกียจอยู่ในท่ามกลางสงฆ์ หลังจากนั้นไม่ขี้เกียจ <laughs> มันอาย <laughs> เลยไหมเราก็อันนี้ว่าความอายแล้วมันก็คือบางที่เป็นกิเลสแต่บางที่เราก็สามารถเอาอกุศล กลายเป็น กุศลได้ ในบางที่ความขี้เกียจเราก็เป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่เหมาะไม่ควรนะมัน ไม่สมกับการเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าไม่สมกับเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์นะมันก็ทำให้เจ้าของอาย มันก็จะได้เร่ง ไล่ความขี้เกียจออกให้ได้ หรือเรา อย่างที่ มาได้พูดถึง อย่างว่า คำกล่าวหรือ คาถาที่พระพุทธเจ้า ให้พิจารณาวันคืนล่วงไปล่วงไปเรากำลังทำอะไรอยู่ ก็เป็นการ ระลึกถึง ความ อย่างว่าเวลาที่กำลังผ่านแล้วเราก็กำลังใช้เวลานั้นเป็นประโยชน์ไหม เราหรือเราปลักวันปลักกันปรุง งอมืองอตีนไม่ทำอะไร <laughs> อย่างนี้แหละมันก็มันไม่สมกับโอกาสของเราที่เกิดมาแล้วก็พบพุทธศาสนา หรือเราพิจารณาถึงความตายเราก็ดูว่า หรืออย่างที่เรา สวด ระลึกถึง สิ่งอภินหาปัจเจเวกนะคือเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความแก่ไปไม่ได้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดา เรามีความพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราชอบใจอย่างนี้คือมันเป็นสิ่งที่ ธรรมดา แต่ว่าเป็นสิ่งที่เวลาเรา ระลึกถึงก็เป็นการ เรียกว่าเป็นการปลุกเร้าความขยันให้เกิดขึ้นได้ เป็นประโยชน์อย่างนั้น ใน การยก สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่า ภาษา บาลีเรียกว่าสังเวคะ สังเวคะคือปลุกเร้า ความขยันปลุกเร้าคุณงามความดีในตัวเอง เราก็ต้องหา จุดใดจุดหนึ่งที่ช่วยให้กำลังใจ มันก็จะได้ไล่ความขี้เกียจได้ เอาเราได้ ตอนแรกไม่แน่ใจว่าจะได้อ่านหมดหรือเปล่าแล้วแต่ว่าได้ ก็ดีแล้วคำถามไม่ดีก็ขอ อนุโมทนาเราต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราตั้งใจ ทำวัด ต่อ